สวัสดีจ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมเข้ามากันได้นะคะเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ S O นะคะ W S O นะคะ P A R O Y นะคะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะชุดเด่นนะคะอันนี้คือ ผลแนวทางออกเนาะ นะคะแนวทางเข้านะคะ สำหรับเฉพาะกิจนะคะให้เด่นนะคะเจ็ดกับแปดนะ เด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะคะ แล้วก็เจ็ดสามนะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ แปดเจ็ดนะคะแล้วก็แปดเก้านะคะ สำหรับนอยพิเศษนะคะจะให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ สำหรับเด่นสองก็จะมีสองศูนย์ศูนย์สอง สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสองนะคะ สำหรับผลไอ้สำหรับนอยปกตินะคะก็จะเด่นห้ากับแปดนะคะ ก็จะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าสามสามห้า ห้าแปดแปดห้านะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมีแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สำหรับพี่วีนะคะพี่วีของเรานะคะให้เด่น เจ็ดกับแปดนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะสำหรับตัวเน้นมีให้คู่หนึ่งนะคะ จะเป็นสองหกนะคะ แล้วก็จะมีอีกนอยเฉพาะกิจนะคะตัวเน้นให้จะเป็นสองห้านะคะ โอเคนะคะจะไม่ติ๊กตัวชอบนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะแยกนอยให้นะคะก่อนออกไปกันนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เมื่อวานน้องแอดไม่ได้ลงให้นะคะเมื่อวานเนาะสองวันแล้วหรือเปล่านะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ